เธอเป็นอะไรไหมเจ้าหนู ดังนั้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เราต้องหยุดทำอย่างนั้น เราไม่สามารถรีเซ็ตไทม์ไลน์แบบนั้นได้ มันอาจจะมีผลข้างเคียงกับสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ลองจินตนาการดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยิ่งเรายุ่งกับไทม์ไลน์มากเท่าไหร่ โอกาสที่สิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นก็มีมากขึ้น สิ่งที่ไม่ควรมีก็อาจจะมี ดังนั้นจับตาดูอะไรที่ดูเหมือนแปลกเคนะ เอาล่ะถ้าเธอต้องการฉันให้โทรหาพับ เดี๋ยวฉันจะไปหา
Error เหล่านี้สนุกดีนะ เธอรู้ไหม ฉันยังพบว่าเธอต้องการเพียงปณิธานเท่านั้นที่จะมีอยู่ในโลกนี้ และพวกมอนสเตอร์ที่หลอมละลายทำให้ฉันเพียงพอที่จะดำรงอยู่ได้ เพียงพอที่จะเข้ากับเธอ ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้ และด้วยปณิธานของเธอและพลังของฉัน มันจะทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้น เฮ้ ถุงขยะ ยิ้ม ตื่น
อ้อไง นายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
คาร่านะ เธอได้ตัวฟิกไปแล้ว
ทำไมนายถึงบอกฉันเรื่องนี้ล่ะ
อย่าเข้าใจฉันผิด ฉันยังคงเกลียดนายอยู่ แต่จะไม่มีใครรอดหากเธอควบคุมไทม์ไลน์ ช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ เริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วสิ เรามีตัวตลก คนทรยศ และผู้หลงใหลในอำนาจ ดีต้อนรับสู่นรกพิเศษของฉัน นี่คือความผิดทั้งหมดของนาย เราแค่ต้องมี6ดวงวิญญาณ แต่นายตัดสินใจที่จะแสดงความเมตตาต่อพวกเขา นายหักหลังฉัน แอสเรียล เราจบลงแบบนี้ก็เพราะนาย แต่ฉันจะไม่แสดงความเมตตาใดๆ แค่ฆ่าหรือถูกฆ่าตาย ตอนนี้แซน อย่าเพิ่งกดออกนะ มีต่อนะ เราจะทำยังไงต่อดี เออ เธอ
ใช่ เจ้าหนูยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้สำหรับสถานการณ์นี้ เราจะต้องขอความช่วยเหลือ ดังนั้นจับตาดูอะไรที่มัน ดังนั้นจับตาดูอะไรที่ดูแปลกนะเขต
ยังพบว่าเธอต้องการเพียงปณิธานเท่านั้นที่จะอยู่ เรามีตัวตลก เฮ้ยพากผิดไอ้ใส่ ตัวตลก นี่คือความผิดของเรื่อง ให้ตายสิ